สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวนะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ่อน สองศูนย์เดี๋ยวพี่น้องมาพบกับช่องอ่อนคือเก่านะพี่น้อง อ่ะมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสคือเก่าเนาะมื้อนี้ว่า มื้อนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด พี่น้องคือว่าฝนพายุสิเข้าว่าฝนสิตกหนักอะ ถ้ามันห่วยบ่ได้ตกแห้งนะพี่น้องตกแต่แบบช่วงเช้าๆกับตอนแลงตกคราวเดียวก็เช้าเนาะเพิ่น เดี๋ยวก็มื้อนี้ก็บ่ได้ตกละช่วงแรกๆนี่ก็บ่เห็นฝนตกนะพี่น้องมีแต่ตกแต่คาบเช้า แล้วก็เช้าเนาะ เขาแต่ว่าชีมันสิตกอันฮอดอันวันที่สองมื้ออื่นนะพี่น้องเนาะทางเบิ่งอันแม่ยายเลิศนะเพิ่น เกี่ยวข้าวพี่น้องเกี่ยวข้าววางวันที่สิบ เกี่ยวแล้วเพิ่นลือเพิ่นเพิ่นแบบว่าเออฝนมาบ่ฮอดเฮาดอกมันหองมันหวย แต่ละคนก็เกี่ยวข้าวสุดท้ายว่าฝนฝนตกห้ำพรเขาพี่น้องเอ้ย <laughs> ทุกพวกก็ได้ออกไปอัน ไปอันห้ามัดห้าอันแก่ขึ้นเที่ยงไว้พี่น้องเพราะว่าฝนตกห่ำเนาะ อีกมื้อนี้ก็น้ำน้ำในห้วยก็มาหลายพ่อใหญ่โอเพิ่นก็ออกไปอยู่โตงเพิ่นสิออกไปอยู่โตงยามแลงเลยพี่น้องมื้อนี้ออนได้ของกินแลงเนาะ ข้าวคั่วเป็นแม่ครัวคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ กุ้ง กุ้งแล้วก็ปลาหมึกพี่น้อง ซื้อกุ้งกับปลาหมึกมาเนาะซื้อในอันบ่ได้เขาในหม้อซื้ออันในข้างๆเฮือนเพราะว่าเรานำเขามาแต่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยซื้อนำเพิ่น หน่อยหนึ่งมื้อนี้ออนสิผัดรวมเลยเนาะ พอสิเฮ็ดอันข้าวผัดให้ซะจืดนำบ่ซะจืดน่ะสิกินผัดได้เลยพี่น้องเพิ่นบ่สำบายเนาะ มื้อนั้นก็เอาแบ่งเพ้อข้าวเปียกให้เพิ่นอยู่พี่น้อง แบ่งไปตอนเพิ่นก็ซื้อมาหมอกมาใหม่ซะจืดบ่อันสำบายเด้อพี่น้องเพิ่นอัน ยังบ่ทันละหายดีเนาะถ้าเพิ่นหายดีเพิ่นอาจสิมาลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะผูกทางหลังพี่สบายดีไป สบายดี สบายดี เหลียวชะพี่น้องเอ้ยจะรีสิจัดการอ่ะกุ้งปลาหมึกก่อน แม่ปลาหมึกนี่ผัดเบิดบ่ ผัดสองตัวนะ ผัดสามตัวเพื่ออันจืดน้ำ เพื่อแบ่งไปจืดน้ำ ย้ำอยาก เขาจืด อ้อกุ้งบ่ค่อยเนี่ย เพิ่นนำมาอันนำเขาจะไข่ล่ะ กุ้งนี่สิผัดเบิด ปลาหมึกอันนี้ปลาหมึกก็อย่างไรวะ ปลาหมึกขาว โลหาสิบห้าพันกีบก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบบาทเนาะ เดี๋ยวหาหมีก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจัดการก่อน โอ้ปอกกุ้งก่อน ปอกกุ้งกันเด้อ เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่เปลือกกุ้ง ออกกัน บนในอุดมสมบูรณ์เลยพี่น้อง อ้วนอ้วนแล้ว พ่อกุ้ง โอ้อ่อนพาของเฮียนได้แม่นสามสิเข้าสี่เดือนละ <laughs> ยังบ่มีวีแววว่าสิได้อั่นไปโรงเรียนอยู่เนาะ เขาก็ประมาณเดือนพุ่นแหละพี่น้องจะสิพ่อเกี่ยว ไปเบิ่งอยู่แล้วมันห่างก็ออกพวงนั่นละแก่คักเนาะยังเป็นน้ำนม อืมกุ้ง เป็นแม่ครัวตัวน้อยคือกระโล ตอนที่เราเอามาเซตเขาผัดกุ้ง คิดไปคิดมาเออมันนี่ก็เลยผัดกะเพราอะเนาะผัดกะเพรารวมกับอาปลาหมึกพี่น้อง ผัดใส่กระส่ายกระแสบเนาะแต่มันบ่ได้ซื้อมาอยู่ตลาดไปมันเทื่อนานอันนี้ซื้อมาไว้ในตู้นะพี่น้อง อู้ยังเอาไปเกลืออีกบ่แม่น่ะ พี่เอาไปเกลืออีกบ่นะไก่น่ะ ขี้กินหลายก็เดี๋ยวละ ไก่มีน้อยหลายไว้ลงหน้ายามเกี่ยวเขา เอาไว้ลงหน้าพี่น้องบ่ได้ซื้อของกินเนาะ อืม มื้อแลงฝนสิตกอยู่บ่เนาะ เขาอ่ะนะบ่ได้เกี่ยวง่ายพยายามแต่ว่าได้เกี่ยวบัดมือโลตัวเองไปเฮียนก็คือสิคิดมากเติบ จ้าอ่อนทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะกุ้งก็ล้างแล้วก็ผ่าล้างอันนี้ก็ปลาหมึกก็เอาขี้ออกเรียบร้อยพี่น้องมีแต่สิซอยซอยซอยปลาหมึกเนาะ เป็นแม่ครัวอีกแล้ว เดี๋ยวซอยปลาหมึกก่อนพี่น้อง โอ้ยปลาหมึกตก เจ้าอิงลิงก็สจีหายแม่เก <laughs> แม่ปัญหาเซ็ต ซอยซอยเป็นตอนนี้พี่น้อง นวดมือกุ้ยหลายเติบ ได้ กริว มีเราเอาอันผักกะเพรามาให้ ไปเก็บในล้างเพื่อน หลายเติบนะพี่น้อง จืบ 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 หอมหัวใหญ่อ่อนออกมา หอมหัวใหญ่ โอ้ยมีกับเขาแท้ๆ ไผ่ซอยหรือเป็นคนในเวลาอ่อนซอยหอมหัวใหญ่อ่อนสีเสียบตา อ่ะเลยไม่ยิงนะ เรียบร้อย ใส่บะไรอันนี้ใส่อีกนิดหนึ่งก็ได้อ่อนมากินหอมหัวใหญ่ว่ะ อุ้ยแสบตาพี่น้อง เนาะนี่คืออ่า เครื่องเฮาที่เฮาอันเกียมไว้เรียบร้อยเนาะนี่คือมีอัน ผัดกะเพราหอมหัวใหญ่แล้วก็กุ้งแล้วก็ปลาหมึกพี่น้องเฮ็ดได้หลายกินหลายคนเนาะพี่น้องจังแซ่บ เดี๋ยวอ่อนสิตำพริกเนาะพี่น้องเนาะพริกก็พวกผักเทียม สิใส่เป็นอันพริกหาวพร้อมเนาะ พริกหาวนำแล้วก็พริกดิบพี่น้อง นี่จ้ะพริกดิบนี่เพราะว่าพริกสุกหามันบ่มีในเฮือนนะ พริกกระเทียมเป็นพริกดิบพริกแห้งกะพวกกระเทียมเนาะเดี๋ยวหาสากแป๊บนึง สากกระเบือ พี่น้องออนห้ากะพัดให้เซาอิงเดี๋ยวพี่น้องเฮ็ดบ่เผ็ดเฮ็ดแต่ว่าใส่พวกผักเทียมแล้วก็ใส่อันใบกะเพราให้เพิ่นเนาะอันนี้สิมาผัดกินเองสิมีพริก เดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มได้พี่น้องหิวข้าวแล้ว น้ำมันลงไปอันนี้
เปลี่ยนเมนูพี่น้อง เปลี่ยนมาเป็นผัดกะเพรา
ถ้ากินได้ไปเลย กินแล้วเลย
เขาแล้วว่าแล้วแล้วแต่ละกันขาวไปตามหู
แล้วแล้วจะตำแล้วแล้ว
อืม
พอแล้วหมอหุงข้าวอยู่ในเตรียมไว้เลย
อืมเขาเนี่ยก็ ท้อง
ข่าวเฮ็ดนะพี่น้องพ่อใหญ่โอ้เพิ่นมีคนเขาโทรมาส่วนเพิ่นเนาะเพิ่นพาไปอยู่ตรงน้ำมันมาเด้ฝนตก
เกี่ยวไปอยู่ตรง อืมนั่นน่ะ พริกหลาย
พอนะมันเริ่มเจียวแล้วก็เอาอันนั้นลงก่อน
นี่เนาะ
เอาเอาเอานั้นลงก่อนลูกอันที่จริงตัวอันต้องหัวหอมลงก่อนนะเออลงใส่ลงพริกเลยนะเออ
เอาเลย หัวหอมบ่
อันที่จริงขันแหลกต้องใส่นั่นก่อนแล้วก็มาพริกก่อนเออ เจียวหัวหอมก่อนให้มันนั่นก่อน
เอาหมักไว้มันสุกค่ะหัวหอมไม่อร่อย เอาปลาหมึกลงก่อน พัดหลายพี่น้องกินหลายคนแล้วสิแบ่งไปซดจืดน้ำไว้หนึ่ง
รสจืดมันก็ดีขึ้นแล้วเนาะพี่น้องไก่ละอีบ่โดนก็ได้
อีโบโดนก็เศร้าแล้วพี่น้อง
ได้ส้มคลิปเพิ่นและล่ะ
บ่เผ็ดดอกเนาะตอนนี้ ปลาหมึกลายโผดไฟจนบนนี้เลย น้ำมันหอย พี่น้องนี่กุ้งลงไป กรุงกรุง
ตามด้วยกรุ้ง
อืม
<coughs> ฝนก็ตกมื้อเช้าแห้งๆเนาะพี่น้อง
เอาแต่กับบตกเลยมันหลอบแรงๆ
เช้าวังบ่ายๆนี่ก็บ่เห็นมาแล้วเนาะคนเกี่ยวข้าวอู้สงสารเพิ่นผู้เพิ่นเกี่ยวข้าวหลายๆเนาะ
กาวเด้อพี่น้องเด้อ อ่อนบ่มีสูตรพี่เพียงใส่ตามที่มัก มักลายก็ใส่ลาย
ผัดกะเพรา
ปงหนัวกับบ่ต้องกาถอกนี่เลย พ่อสู้สิลน
ว่าแต่มันนัวก็พอเนาะพี่น้องเนาะ อู้ฟ้าเฮือนก็ดำๆพี่น้อง
น้ำปลา ว่ามันดังเตาเด้อพี่น้องมันก็เลยเป็นควันเด้เป็นขาว
อย่าหลายนะน้ำปลานะ จักหน่อยก็น้ำมันหอยอีก
นี่ น้ำตาลน้ำตาล
อย่าใส่หลายเด้อน้ำตาล มีหน่อยมามักหวานพี่น้อง
คนเฮ็ดมักอีกแบบหนึ่งคน คนถากินก็มักอีกแบบหนึ่งพี่น้อง
ใบกะเพราคือหลาย
เอาใส่ของชาวอิงนำอิงมากินผัดใบกะเพราเลย
แวน
เออกิน หอมๆแห้งมัก
ถามแม่กงกัน
พี่น้อง
เนี่ยพี่น้อง
ได้
อืม อืม ใส่น้ำมันน้อยแหละเอา
อืมได้ พอละพอละ ป้าพี่น้อง
พี่น้อง แล้วแหละพอแล้ว
สุกแล้วแหละกุ้ง
ใส่ใบกะเพรา ใบกะเพราเก็บตามหัวเฮือนน่ะพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้หลายอยู่มากินใบกะเพราจังซี้
อืม เรียบร้อย อุ้ยนัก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  นัก
ใส่ถ้วยใหญ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนักเด้อพี่บอกไอ้ว่ามันบ่นักมาหลาย
ใส่ถ้วยใหญ่เนาะตักใส่ถ้วยลงถ้วยใหญ่เบิดก่อนก็ได้
นี่ โอ้พี่น้อง โอ้เต็มถ้วย อันนี้สิแบ่งไปให้ซอจืดพี่น้องเขาเจ้าเพิ่นน่ะสิมีแล้วเพิ่นหุงไว้อยู่บ่จ๊ะ ก็เลยเฮ็ดอันนี้เอา แบ่งแต่ของกินไปเนาะ ถ้าบ่มีก็ให้เพิ่นมาเอาอีพี่ สิลาดไปก็ย่านนี่
เมนูเดียว มีนี่เมนูเดียวจนนะพี่น้อง
จืดกันกินได้ดอกป่ะ พี่น้องให้ซอจืด กำลังกินข้าว
สบายดีพี่น้อง
อันนี้
ข้ามืออยู่ลืม
อันจักแม่นไผเนาะเด็กลง
สบายดี
เด็กลง
กินข้าว
สบายดีเด้อจิคนสวย จิ สบายดี
สบายดีนะกี่สบายดี
งามลูกสบายดี
สบายดี มึงแน่มึงแน่จียังสบายดีที่สวย
สบายดี
โน่ โน่เด้อพี่น้องเด้อไปกินข้าวอ่ะเด็กกินข้าวกิน
มันอยากแห้งก็คือชอบกินนะเนี่ย
อันนี้ของผู้ใหญ่
เออ
อันนี้ของเด็กหน่อย ตำหุงปลาเลือด
ยิงมาแม่ลูกมาแม่แม่หายมาลูกมา
ไม่ได้พี่น้องกินข้าวแรงเด้อ
ผมข่าวแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปกินจอมแม่ เร็ว
บางแน่บ่อายจีพอดีจีกินเอากินเอา
อ่ากี่เก่งลิงข่าวกี่เก่งลิง
สิขาสิกวงพี่น้อง
คนละคำเด้อพี่น้องเด้อ จะพากันเด้อ เออเอาเจ้าแม่ให้เบิ่งเจ้าแม่ป้าให้เบิ่งเด้อ เบิ่งแม่ป้าให้เบิ่งก่อน เด็กๆอยากกินข้าวพี่น้องเด็กๆอยากกินข้าว
เพราะว่าแน่นี่แห้ง หิว
มันห่อนข้าวก็ห่อนพี่น้อง จ้ากหมูเพิ่นน่ะหมูเซาอิงพี่น้องเอ้ย
เป่าก่อนแล้วแม่ ข้าวห่อนข้าวห้ากระตัก
ห่อนลูก
เป่าก่อนมันห่อน
ฮะ
เอาตุ้ง
บ่เอาบ่กุ้งเอาบ่ลูก
เอาอันนี้
เอานี่บ่
เอากุ้ง เออเอานั่น
เอามึกบ่ลูก
เอาปลาหมึก
อ่ะลวกปากได้หน่อยก็เด้อ เอฟ ซี เอ้ยนั่น ลูกกูตายแหละอย่าพากันลูก อ่ะตัวนี้เขากัน
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
แม่
อืมได้เลยเนาะ
กิน บ่กินข้าวไปสิใหญ่
อะไรจะกลับแล้ว
อ่ะนั่งขานั่งขา
กินแล้วจังเบิ่งทับนั่น หนูไว้เลยได้ไม่กอกได้หนูนะ ได้กินข้าวแรงพี่น้อง นี่มาบังคับ
เอาเอาเออเออเออแม่เอา
เปิดเด็กๆอยู่ กินน้ำแอม เออเสือเสือก็ใส่สีเดียวกันพอ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
สีส้ม
อืมอ่ะอ่ะหนูมาเนี่ยอ่ะ
พี่น้อง กุ้ง ว่า
ฝนตกน้ำกำลังมาพี่น้องเลยมื้อนี้มื้อแรงเพื่อคนยังโอ้ยออกไปอยู่ตรงอยู่นี่ พวกโทรมานำล่ะ
สิบได้กินของทะเลแล้วพี่น้องกินอัน ของกินหวยแล้ว
น้ำกำลังมาบอกมาเด้อว่าซั่น
อืมอืม พี่น้องสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กำลังใจออนเด้อล่ะกับฝากขอมุกขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดสุหูทุกคนเนาะพี่น้องที่คอมเมนต์เป็นกำลังใจออนตลอดมาเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบายสบายดี